Honda City ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับ ตัวท็อปสุด คันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์ประวัติใส ฟรีดาวน์นะครับ
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันนะครับผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับวันนี้อยู่กับ Honda City ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะครับตัวท็อปสุดดูง่ายมากครับท็อปสุดดูไงครับไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับแก้มไม่มีไฟเลี้ยวเห็นปุ๊บรู้เลยครับอย่างต่ำ SV นะครับจะพัดไม่พัดนะครับแล้วแต่แต่ SV นี่คือตัวท็อปและพัดเขาแค่เพิ่ม Airbag นะครับผมคันนี้นะครับน็อตไม่ขยับสักชิ้นนะครับ Full Inspection ตรวจห้าดาวแน่นอนนะครับณวันนี้ผมยังไม่มีใบตรวจให้ดูนะครับแต่ว่าวันที่ลูกค้ามาซื้อรถหลังจากคลิปลงเนี่ยมีใบตรวจแล้วแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมทำคลิปก่อนคันนี้นะครับรถสวยกริบมือเดียวเดี๋ยวไปดูครับว่าคันนี้สวยเดิมขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ อันนี้สตาร์ทรถแล้วนะครับเพื่อนๆ เสียงนะครับนิ่งๆ เบาๆ กริบๆนะครับรถคุณภาพดี คันนี้วิ่ง แปดหมื่น โลนะครับ เข้าสู่ล่าสุด เจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ว่าซื้อมาตอน เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าๆผมขับไปเที่ยวเล่นมาบ้างนะครับ คันนี้ยางปี ยี่สิบสองนะครับ ดอกเต็มนะครับ แม็กสวยนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ คันนี้ผมสตาร์ทเครื่อง เหตุผลที่สตาร์ทเครื่องให้ก่อน เพราะว่าอยากให้ดูว่าคันนี้มี daylight นะครับ รถมี daylight นะครับ มีสปอตไลท์ให้นะครับ สภาพสี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้าตอบว่าร้อยนะครับ มันยากมากนะครับที่รถจะสีร้อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีรอยหินรถใช้งานนะครับ คันนี้มือเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปห้องเครื่องสวยกริบนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ กงแก้มนะครับ สีเดิมนะครับ อันนี้เขาเรียกสีตัวถังรถนะครับ สีตัวถังนะครับ จะไม่เหมือนสีข้างนอก ถ้าเจอข้างในตรงนี้มาขาววอกนี่ไม่ใช่ City นะครับ แจ City เป็นแบบนี้นะครับ สังเกตนะฮะ เหมือนตรงนั้นนะครับ เหมือนกัน สีจะเหมือนกันนะครับ กับตรงนั้น เป็นสีตัวถังรถนะครับ สีหรือเรียกสีภายในนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมสีไม่ขาวเหมือนข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นพวก Accord ขาวเหมือนข้างนอก แต่ว่าไม่เงาเหมือนข้างนอก กึ่งเงากึ่งด้าน ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับ คันนี้คันหน้าเดิมทุกจุดนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ ไล่ดูไปเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะครับ แท้โรงงานโค้ดอยู่ครบนะครับ มกยังอยู่นะครับ มกยังอยู่นะครับผม ที่เหลือไม่มีอะไร เครื่องนิ่งเงียบอย่างที่เห็นไปเลยนะครับ ไมล์แท้รับประกันให้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพดีมากนะครับ ขับดีทุกอย่างดีลองหมดแล้วนะครับ กุญแจคันนี้มีดอกเดียวนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ มาดูด้านข้าง ไฟเลี้ยวกระจกนะครับ เป็นทิกนะครับ เห็นปุ๊บท็อปแน่นอนนะครับสำหรับ Honda ตัวเล็กนะครับ ไฟเลี้ยวแก้มไม่โลก็ลองโลนะครับ ถ้ากระจกปุ๊บท็อปแน่นอนนะครับ ดูอีกอย่างหนึ่งแม็กนะครับ ถ้ามา two-tone ส่วนใหญ่จะท็อป ถ้าไม่ท็อปส่วนใหญ่จะเป็นแม็กสีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์ Honda นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ เหมือนที่แจ้งไปอยู่นี่นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง นะครับยี่ห้อ Goodyear นะครับยางปี ยี่สิบสอง ตัวท็อปนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ต รอบคันมาให้จากโรงงานนะครับ สเกิร์ตรอบคัน อันนี้งานโรงงานนะครับ ไม่ใช่งานติดเพิ่มนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อป ตัวท็อปมีอีกนะครับ มี smart keyless นะครับสองฝั่งนะครับ คนนั่งนะครับ คนขับพร้อมกุญแจ smart keyless กดปุ่มได้เลย เอากุญแจใส่กระเป๋าไม่ต้องควักควักเข้าเข้าออกออกกดปุ่มข้างรถนะครับ คิ้วโครเมียมด้วยนะตัวท็อป ตัวธรรมดา มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถ้ามีคิ้วโครเมียม ถ้าไม่ได้ติดเองนะ ตัวท็อปนะครับ น็อตนะครับไม่ขยับนะครับ อาร์คเดิมสวยนะครับ ไม่มีเข้านะครับ น็อตไม่ขยับ อาร์คเดิมสวยไม่มีเข้านะครับผม แผ่นเพจนะครับเดิมนะครับของ Honda อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ สีเขียวนะครับ ถ้าเป็น Japan จะเป็นสีดำหรือเก่ากว่านั้นจะเป็นสีดำอ่าขอแจ้งหน่อยคันนี้ข้างประตูเนี่ยทำหุ้มหนังมานะครับ อันนี้ไม่ใช่โรงงานจำไม่ได้โรงงานสีเดิมสีอะไรเพื่อนๆรู้ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าหุ้มมาแน่นอนนะครับ เบาะกับแผงข้างประตูหุ้มหนังมานะครับ โรงงานเป็นเบาะผ้านะครับ ไม่ใช่เป็นเบาะหนังนะครับตัวท็อปก็จริงนะครับ บางทีลูกค้าชอบบอกเอ้ยผมซื้อตัวท็อปนะครับเบาะหนังมาจากโรงงานไม่มีนะครับเบาะผ้านะครับเขาไม่ได้ให้เบาะหนังมานะครับแต่ว่าบางทีเซลล์แถม แล้วก็บอกว่าจากโรงงานแต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นงานข้างนอกนะครับดูครับติดนี่มาเพิ่มด้วยนะครับกันเสียงนะครับกันเสียงเพิ่มนะครับจริงๆมันมีอันนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้ามีอย่างนี้เพิ่มคือเขาติดเพิ่มนะครับมีกันเสียงเพิ่มนะครับอาร์คสวยเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับไม่มีทำสีอาร์คนะครับประตูประตูนะครับตะเข็บเดิมหมดนะครับมาแล้วก็ดูหน่อยครับกันเด็กลงนะครับถ้าอยู่ข้างล่างนะครับแปลว่าเปิดจากด้านในไม่ได้นะครับถ้าอยู่ข้างบนเปิดจากด้านในได้นะครับอย่าตกใจนะครับประตูไม่เสียไม่ต้องไปโดนหลอกแค่ปุ่มเดียวนะครับลองสังเกตดูนะครับด้านหลังนะครับโลโก้นะครับ City ชัดเจนนะครับชุดแต่งที่บอกนะครับตัวนี้มีชุดแต่งมาให้นะครับ iVTEC นะครับชัดเจนนะครับ Honda City เนี่ยไม่มีแจ้งนะครับเขาเรียกว่าระบุออปชั่นที่ข้างหลังรถนะครับแต่ว่าเราดูได้จากไฟเลี้ยวนะครับอ่าตัวท็อปนะครับหรือตัว V ขึ้นมาจะเป็นเสาอากาศเป็นขี้ปลาฉลามด้วยนะครับของโรงงานนะครับฝากระโปรงหลังนะครับน็อตไม่ขยับนะครับฝากระโปรงหลังน็อตไม่ขยับนะครับสองข้างนะครับไม่มีขยับเลยนะครับสวยนะครับ ร่องรางน้ำฝนสีเดิมนะครับนี่ไงที่พูดไปสีกึ่งเงา เห็นไหมว่าสีขาวเหมือนกันอันนี้สีเงาอันนี้สีกึ่งเงานะครับ Honda จะเป็นแบบนี้แผงนะครับไม่ได้แทบจะไม่ได้ขนนั่นแหละครับเป็นผ้ายางนะครับแถมมายางไหลอยู่ครบอุปกรณ์อยู่ครบนะครับสีเดิมหมดนะครับแม่แรงอยู่นี่นะครับแม่แรงอยู่นี่ของ Honda City บางคนหาแม่แรงไม่เจอโทรหาผมตำแหน่งบางทีมันอับสายตานะครับด้านขวาเหมือนกันนะครับหุ้มหนังมานะครับเบาะหนังนี่ก็เหมือนไม่มีคนนั่งเลยเขาหุ้มมาได้ดีเนาะหรือไม่ได้ใช้ไม่รู้เต็มนะครับหน้าหลังเบาะเต็มหมดเลยนะครับคันนี้อาร์คสวยนะครับเดิมเช็คศูนย์แล้วนะครับมีซับเสียงด้วยคันนี้ต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยไม่มีนะครับติดติดติดนี่ผมถือกุญแจไว้ข้างนอกนะครับมันร้องว่ากุญแจไม่ได้อยู่ที่ตัวรถนะครับมาดูนี่กันหน่อยนะครับน็อตประตูนะครับข้างนี้ก็เดิมนะครับติ๊กเกอร์เติมลมยางยังอยู่นะครับพวกรอย mark โรงงานตามประตูเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้เป็นเขาจะ mark ไว้ว่าน็อตไม่เคยไขนะครับถ้าไขปุ๊บมันจะไม่ตรง mark นะครับทางโชว์รูมเขาจะรู้ว่าตำแหน่ง mark ของเขาเป็นยังไงนะครับคันนี้เป็นกระจกออโต้นะครับบานคนขับนะครับผมบานเดียวนะครับตัวท็อปนี่เออมีเพิ่มเติมตัวท็อปมีลำโพงข้างมาให้ด้วยปกติในตัว V ธรรมดาไม่มีรู้สึกลำโพงข้างนี่มีใน V บวกขึ้นมานะครับมีโหมด Eco นะครับประหยัดน้ำมันกดแล้วจะอัตราเร่งช้าลงนิดนึงแต่ว่า Honda ก็แรงกว่าทุกแบรนด์นะครับที่ผมขับมา Honda ต่อให้กด Eco ก็แรงกว่าทุกแบรนด์ในรถ segment เดียวกันนะครับขับสนุกกว่านะครับช่วงล่างดีเติม อี แปดสิบห้า ได้ปกติบางแบรนด์อย่าง Toyota รถที่เป็น segment ประมาณนี้เขาจะให้เติมได้ให้ อี ยี่สิบ นะครับหรือว่าเป็นไซส์ Eco Car ส่วนใหญ่จะเป็น อี ยี่สิบ หมดเลยอันนี้มันเป็นรถ City Car นะครับ City Car จะเติม อี แปดสิบห้า ได้นะครับคันนี้ตัวท็อปดูยังไงดูเข้ามาข้างในเห็นตัวท็อปนะครับ multi สองข้างนะครับ มัลติฟังก์ชันสองข้างนะครับแล้วก็จะมี paddle shift นะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้นะครับอันนี้ดูง่ายเลยครับตัวท็อปสังเกตง่ายๆเลยตัวท็อปไฟนะครับมีมาให้นะครับมีตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับใช้ได้งานได้ทุกจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดู feeling ภายในรถนะครับว่านั่งในรถมันจะเงียบไหมนะครับเปรียบเทียบกับเสียงด้านนอกนะครับแล้วก็ภายในตัวท็อปมี option อะไรเพิ่มเติม เข้ามาในรถแล้วนะครับคันนี้นี่เงียบเงียบกว่าปกตินะถ้าเทียบกับประสบการณ์ของผมนะนี่ข้างหน้านี่รถวิ่งตลอดนะครับรถวิ่งตลอดถนนขรุขระนะครับวิ่งกันนี่ไม่เบาเสียงจริงๆเนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกอย่างที่ไม่ได้ยินตลอดคลิปก็จะดังนี่เข้ามาเนี่ยเขาติดซับเสียงมานะครับถือว่าเงียบเลยและฟิล์มรอบคันของคันนี้ยังสภาพโอเคนะครับเป็นฟิล์มลามิน่าด้วยแพงนะครับฟิล์มลามิน่าคันนี้มีอะไรบ้างไม่มี book ไม่เหลืออะไรเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลให้ตัวท็อปนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลมีจอจอเนี่ยมีตั้งแต่ V บวกขึ้นมานะครับมีปุ่มสตาร์ทโลโก้ไม่ลอกนะครับสวยคมชัดนะครับมีรับโทรศัพท์ด้วยเมื่อกี้ลืมแจ้งมีปุ่มรับโทรศัพท์ด้านล่างด้วยนะครับมีปุ่มรับโทรศัพท์ไม่แน่ใจเห็นไหมนะไมล์แปดหมื่นอย่างที่แจ้งไว้นะครับไมล์แปดหมื่นโลนะครับมีอะไรอีกมีกล้องถอยอ่ะมีกล้องถอยนะครับใส่เกียร์ถอยแล้วก็จะเห็นด้านหลังนะครับมีกล้องถอยให้นะครับไอตัวนี้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับต่อ ยู เอส บี ได้นะครับมีหมดนะครับครบนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทงบลูทูธนะครับได้หมด option ให้มาเต็มนะครับด้อยกว่าตัวแพงสุดแค่ Airbag ตัวนี้จะมีคู่หน้านะครับตัวแพงสุดจะมี Airbag เสาด้วยไปถึงข้างหลังแต่ไม่ค่อยเห็นคนออกเพราะว่าป้ายแดงแพงมากตัวท็อปสุดของ City เนี่ยราคาชน Civic ก็เลยส่วนใหญ่จะเจอ เอส วี นะครับ เอส วี ก็น้อยของก็น้อยแล้วปกติคนจะออก V V บวกกันเยอะนะครับเพราะว่าได้จอ V บวกก็คือคุ้มเนาะได้จอแล้วก็ได้กล้องถอยแล้วก็เซ็นเซอร์กล้องถอยคือจบแล้วเขาก็จะไม่ได้อยากได้พวก Paddle Shift อะไรอย่างเงี้ยกันแต่ว่ามีมันก็ดีขับสนุกนะครับขับขับอยู่ใส่มาที่เกียร์ S อย่างเงี้ยเข้าโหมดสปอร์ตนะครับขับขับอยู่อยากแซงกดลบเกียร์ขึ้นมาเร่งรอบเครื่องนะครับคนที่ขับขึ้นเขาลงเนินหรือว่าใจร้อนอยากแซงรอบคุณขาดนะครับคุณแซงขาดมั่นใจกว่าใช้ระบบเกียร์ออโต้ที่โดนกล่องสั่งมาด้วยสมองตัวเดียวนะครับก็คือมันสั่งเท่าเดิมตลอดเราสั่งด้วยตัวเองเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้นเบาะตัวนี้ไม่เหมือนรุ่นเก่าตัว Low นะตัว Low มันจะปรับได้แค่หน้าหลังเอียงตัวกลางขึ้นมาสามารถปรับสูงต่ำได้นะแผงนี้สภาพสวยกริบนะครับสวยกริบเลยนะครับแล้วก็ยังหนืดอยู่เลยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับไม่ค่อยได้เปิดเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้คันนี้ภาษีหมดปีหน้านะครับคันนี้ภาษีก็จะหมดมีนาปีหน้านะครับถ้าซื้อตอนนี้มีนาปีหน้าไฟนะครับติดหมดนะครับติดทุกดวงนะครับลองให้ดูอยากรู้เหมือนกันว่าพนักงานเช็ครถดีไหมนะครับบังแดดนะครับอยู่ครบนะครับใช้งานได้นะครับบังแดดอยู่ครบใช้งานได้ไม่มีรอยนะครับสภาพสวยค่อนข้างสวยเลยนะครับที่เหลือไม่มีอะไรคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ประวัติใสฟรีดาวน์นะครับแต่ขออย่าแท็กนะครับแท็กอาจจะโดนดาวแต่ไม่เยอะนะครับอธิบายอย่างเงี้ยราคาประเมินของป้ายแดงเนี่ยราคาป้ายแดงมันแพงราคาประเมินเวลาลดตามปีอ่ะมันก็ลดช้าลงเพราะว่าป้ายแดงมันสูงแต่ว่าเราขายกันจริงในมือสองเนี่ยตัว เอส วี คุ้มค่าเพราะว่าเราขายห่างจากตัว V ไม่เยอะอาชีพไม่ได้มั่นคงมากเนี่ยสามารถกู้ฟรีดาวน์ได้นะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูนะครับคันนี้รับประกันอะไรนะครับก็ช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโล หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบสาม รายการนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองเครื่องเปลี่ยนให้นะครับกรองอากาศเปลี่ยนให้นะครับผมซื้อรถไปพร้อมใช้ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Jewautocar นะครับสรรหารถดีๆแบบนี้มาขายนะครับรายงานรถตรงๆนะครับถ้าชอบฟังข่าวสารรถยนต์นะครับฝาก subscribe TikTok ให้ด้วยนะครับส่วนใหญ่จะลงใน TikTok มากกว่านะครับแล้ว อี พี หน้าครับจะเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ